บิตคอยน์วันนี้ราคา 54,000 เนี่ยซื้อดีไหม ตลาดคริปโตจะเป็นยังไง มีแนวโน้มยังไงบ้าง บิตคอยน์จะลงอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวางแผนด้วยกันนะครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something to eat.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Feecrypto มาวิเคราะห์และเสนอแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ 28 เดือน 11 เวลาประมาณ 1 ทุ่มนะฮะซึ่งผมก็กินข้าวเสร็จแล้ว ผมก็เลยมีแรงพูดนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงบิตคอยน์แล้วกันนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ลืมเรื่องmarket cap หรือการคำนวณ market cap ที่เพื่อนๆได้โหวตมานะ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผม แต่วันนี้ผมมาพูดถึง Bitcoin ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ ว่าผมมีแนวคิดหรือมุมมองยังไง และผมมีอะไรมาอัปเดตบ้างนะครับอ่านว่าเขาเอา Bitcoin เนี่ยไปเทียบกับทองนะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะวิ่งคล้อยตามกันนะครับ ตามแผนภาพหรือแผนภูมิตามกราฟที่เขาได้เอามาให้นะครับ ซึ่งบิตคอยน์ก็คือไอ้สีฟ้าๆสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ และทองก็คือสีเหลืองๆนั่นเองนะ ซึ่งในอดีตที่ผ่านมามันก็วิ่งล้อกันมาเลยครับเพื่อนๆดูจากทางซ้ายมือขึ้นมาตรงกลางก็วิ่งเหมือนกันเลยนะทำ wave อะไรเหมือนกันแทบจะแบบเป๊ะๆแทบจะคัดลอกกันมาเลยนะครับผมแทบจะเป็นแบบคัดไทยมาเลยนะ โอเค จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็ยังดูวิ่งทรงๆคล้ายๆกันเหมือนทองตรงบริเวณแถวนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะอาจจะเหมือนหยุดจุดต่ำสุดตรงนี้ของทองในช่วงนั้นหรือเปล่านะครับเขาได้บอกประมาณว่าไอเดือนกันยาเดือนตุลาเนี่ย มันก็ได้เหมือนได้วิ่งตามแผนภูมิของทองหรือตามจุดที่เขา ได้คาดการไว้เนี่ยนะครับไอ้คือไอ้จุดเขียวๆเนี่ยนะครับไอ้กรอบเขียวๆเนี่ย ว่ามันจะวิ่งมาอยู่ในช่วงกรอบราคานี้แหละ 58,000 นี่คือผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะไปถึงหรือเปล่า ซึ่งเพราะวันนี้วันที่ 28 เนี่ยนะครับมันเพิ่งอยู่ 54,000 แต่ในโลกของคริปโตอะไรก็เป็นไปได้ผมต้องบอกประมาณนี้ก่อนละกัน แต่ก็เอาง่ายๆก็คือเขาให้ดูว่ามันเติบโตคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ซึ่งเพื่อนๆลองเปรียบเทียบหรือพิจารณาเอาเองนะครับว่า มันมีมุมมองที่จะเติบโตหรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นตลาดมีของ Bitcoin ไปแล้วนะครับมันอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับเพราะว่าตอนนั้นในช่วงนั้นทองอาจจะไม่ได้เจอโควิดเหมือนช่วงนี้ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้เรามีข่าวโควิดล่าสุดอีกนะครับ ซึ่งในก่อนหน้านี้ที่มีโควิดเนี่ยราคาก็ได้ร่วงลงมาแรงเหมือนกันนะครับ ข้อมูล on chain เนี่ยผมเห็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้อัปเดต real time เลยนะ แต่เท่าที่สังเกตดูก็คือหลายๆอย่างเนี่ยมันก็คือ Bitcoin ก็ยังคงเหลือน้อยเหมือนเดิมนะฮะถ้าที่ให้ผมดูนะ leverage ก็เหมือนจะเริ่มต่ำลง funding rate ก็ค่อนข้างที่จะสมดุลแล้ว แล้วคนที่เอา พวกเหมืองขุดนี่เขาก็ไม่ได้เอาบิตคอยออกมาขาย เหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับ พวกเหมืองขุดก็ไม่ได้เอาบิตคอยออกมาขายเลยนะครับ เขาอาจจะมองเห็นอะไรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเขาเห็นอะไรหรือเปล่าทำไมเขาถึงยังไม่เอาออกมาขายนะครับ ค่อนข้างที่จะน่าสนใจมากๆในช่วงนี้นะครับ เนื่องจากดูหลายๆอย่างแล้วมัน ค่อนข้างตามอุปสงค์อุปทานของเศรษฐศาสตร์เลยนะครับ ก็คือของเหลือน้อยมันก็ควรที่จะนะครับเป็นยังไงนะครับ เจ้าตัว Fear and Greed Index เนี่ยนะครับ อย่างเมื่อวานเนี่ยมันเป็น Extreme Fear หรือคนค่อนข้างที่จะกลัวมากๆ ซึ่งผมลองดูเราลองมาดูใน 1 ปีของ Fear and Greed Index เนี่ยนะครับ มีแค่ช่วง 3 ช่วงนี้นะอ่ะมองเป็นก้อนๆก้อนนี้ก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งนะครับ ที่มันลงมาต่ำๆประมาณ 20-10 แล้วก็ไอ้ช่วงนี้ช่วงเดือนวันที่ 3 ตุลานะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็คือวันที่ 28 หรือช่วงวันที่ 20 กว่าๆซึ่งทีนี้เราลองมาดูกราฟนะครับ ว่ามันเป็นช่วงไหนบ้างนะครับ ที่ผมวงไว้ก็คือ มันเป็นช่วงที่ Fear and Greed Index เนี่ยลงมาต่ำประมาณ 20 20 หรือ Extreme Fear หรือ Fear เนี่ยนะครับ มันอยู่ในช่วงนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงที่กำลังลงมาถึงปลายๆเนี่ยนะครับ หรือมันหมายความว่าเป็นจุดที่น่าเข้าซื้อหรือเปล่านะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ หลังจากช่วงนี้ไปแล้ว แล้วมันเติบโตหรือเปล่า เพื่อนๆก็ลองดูนะครับ 68%นะครับ 60% นะครับ แล้วก็เหลือตรงนี้แหละครับที่ผมวงไว้ก็คือไอราคาปัจจุบันเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันมา test อะไรครับเพื่อนๆ มันมา test เส้น MA 100 พอดีนะครับ ใน time frame daily เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเกิด rejection มีไส้ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ซึ่งเราต้องมารอลุ้นกันว่ามันจะเหมือนช่วงนี้หรือเปล่าว่าไอ้ช่วงนี้เนี่ยมันก็มา test เส้น MA 100 เหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้หลุดนะครับ ผมก็มีมา test เรื่อยๆนะเนี่ย แต่ว่าไม่ได้หลุดก็ยังคงปิดปิดก้ำก้ำกึ่งกึ่งยืนไหวอะไรแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นก็มีได้แท่งเบรกนะครับ break falling wedge ตรงนี้มาด้วยนะครับ เนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นแท่งที่สามารถยืนบนเส้น MA 100 ได้พอดี เพื่อนๆ จับตาดูเอาไว้มันคล้ายๆกันมาก ๆเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับมันกำลังจะยืนเหนือได้หรือเปล่าเนี่ยเราต้องรอลุ้นปิดแท่ง ในช่วงเดือนนี้แหละครับ ที่ผมมองไว้ว่า มันน่าจับตาดูมากๆเลย แล้วก็น่าเข้าซื้อเป็นที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรเราได้เข้าซื้อที่จุดที่มัน สำคัญนั่นเองนะครับ ก็คือเราไม่ต้องกลัวติดดอยเพราะว่าอะไรนะครับ เราก็ถัวอีกสักไม้หนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วถ้ามันหลุดเราก็ต้อง stop loss แค่นั้นเองครับ คือมันไม่ได้หมายความว่าเราจะได้เงินเสมอไป มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นเพียงแค่คือเราต้องรู้จักวางแผนแค่นั้นเองนะครับ ก็คือว่าดูครับ RSI เนี่ยมันวิ่งบีบแคบเข้ามาในกรอบนะครับ แบบนี้ นะในช่วงนี้ นะครับ และตรงนี้ก็บีบแคบเข้ามาในกรอบแบบนี้จนรอเบรกนะครับ และไอ้ตรงนี้ก็บีบแคบเข้ามาเหมือนกัน จนมีจุดเบรกก็คือจุดตรงนี้ ซึ่งมันเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเป็นจุดที่extreme fear พอดี หรือแบบ ในวันที่ช่วง Extreme Fear หรือ Extreme Fear จบแล้วนะครับ ประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้มันเพิ่งลงมาที่ Extreme Fear หรือ Fear นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็นแบบคนมีความโลภกันอยู่ ตอนนี้คนเพิ่งจะมีความกลัวหรือกลัวมากๆ ซึ่งหลังจากที่มันหมด Extreme Fear หรือ Fear เนี่ย กราฟก็ได้มีการกลับตัวอย่างชัดเจนนะครับ เพื่อนๆ และดูไอ้ indicator ของผมเนี่ยแดงๆ เห็นไหมครับ มันเหมือนเป็นจุดที่บอกว่าเออ แม่งมึงน่าจะเข้าซื้อนะ เออ น่าจะลองซื้อเก็บไว้อะไรแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แดงๆ ช่วงนี้นะครับ แล้วหลังจากแดงเป็นสีน้ำเงินปุ๊บก็คือกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยนะครับ หลังจากแดงเป็นสีน้ำเงินก็คือกลับตัวเป็นขาขึ้นเลย เป็นขาขึ้นเลยถูกต้องไหมครับ และตอนนี้กำลังเป็นสีแดงอยู่นะครับ หมายความว่าอะไร เป็นจุดที่เราน่าเข้าซื้อหรือเปล่า นั่นเองนะครับ โอเค สิ่งที่ผมอยากให้จับตาดูอีกคืออะไรนะครับ ตอนนี้ราคาทำ ราคาต่ำลง แต่เหมือนใน Money Flow Index เนี่ย เหมือนจะ ยก low ที่สูงขึ้นถ้ามันปิดแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะปิดแบบไหนนะ และถ้ามันเบรกได้เนี่ยนะครับ พร้อมทั้ง RSI เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่confirm การกลับตัวของ Bitcoin นั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมก็เลยมีมุมมองว่าจุดนี้มันน่าเข้าซื้อได้จริง ๆ เลยเชียวสักไม้หนึ่งนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นเลยนะ เราก็ต้องรอดูเวลาและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราซื้ออย่างน้อยเราก็ไม่ตกรถนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวติดดอย เพราะว่าเรามีจุด stop loss หรือจุด cut loss ชัดเจนนะครับ ประมาณนั้น นี่ก็คือเขาเอามาให้ดูใน pattern ของ diagonal นะครับ คือมันก็มีนับ wave นะ ผมไม่ได้เชี่ยวชาญการนับ wave นะ ผมต้องบอกไว้ก่อน ซึ่งหลายๆ คนที่ดูช่องผมก็คงจะรู้แล้วว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญนะครับ แต่ก็ลองนับตามเขาครับ 1 2 3 4 5 อะไรแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ซึ่งมันจะจบขา 5 หรือเป็นขา C พอดีเนี่ยนะครับ แล้วก็จะเด้งขึ้น นะ แล้วทีนี้เราลองมาดูกราฟครับเพื่อนๆ มันเด้ง 1 2 3 4 5 หรือเปล่านะครับ 1 2 3 4 5 เนี่ยครับ มันจบขา C แล้วหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่าผมไม่ได้เชี่ยวชาญการนับ wave นะฮะ เพื่อนๆใครที่เก่งการนับ wave ก็แนะนำผมได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยเอาเปรียบเทียบให้ดูว่าในเมื่อคนที่นับ wave เขาก็มองประมาณนี้ แล้วอีกอย่างข้อมูล on chain ทุกอย่าง รวมถึง indicator ทุกอย่างที่ผมเอาใช้เปรียบเทียบ หรือ pattern กราฟต่างๆ ที่ผมเอาไว้ดูเนี่ย มันบ่งบอกถึงการที่น่าจะกลับตัวมากกว่าที่จะลงมาเป็นตลาดหมีนะครับ แต่ถ้ามันจะลงเราก็ stop loss แค่นั้นเอง นะครับเพื่อนๆ ก็ผมก็มาสรุปได้ประมาณนี้นะครับ ในมุมมองของผมสำหรับ BTC ว่ามันมีมุมมองยังไง ผมก็ยังมีมุมมองเหมือนเดิมนะ ผมก็แค่เอาแนวทางล่าสุดมาให้ดู แล้วก็เอา ข้อมูลล่าสุดนะครับมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า indicator แต่ละตัวหรือข้อมูล on chain ต่างๆ มันเป็นยังไง รวมถึง Fear and Greed Index มันอยู่ในช่วงที่คนเขากลัวกันหรือกลัวกันมากๆ เพื่อนๆจะกล้าหรือเปล่าในช่วงที่คนอื่นเขากลัวนะครับ โอเค ผมก็ลองเอาเปรียบเทียบให้ดูแล้วว่าในช่วงเวลาที่มันกลัวเนี่ยกราฟจะมีการกลับตัวหรือไม่กลับตัว เพื่อนๆก็ไปพิจารณากันเอาเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมเอามาให้ดูมันจะถูกหรือมันจะผิดหรือจะอะไรก็แล้วแต่ ผมแค่คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของหลายๆคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมถ้าถูกใจกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ จะได้มาติดตามคลิปใหม่ๆของผมนะครับ และผมก็ไม่ได้ลืมเรื่องนะครับ การ ดู Market Cap ของ เหรียญนะฮะผมไม่ได้ลืมนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะผมจะมาอัปเดตให้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วก็ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย